สวัสดีครับอยู่กับผม Airwavy นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการ blur สิ่งของต่างๆ หรือใบหน้านะครับใน YouTube นั่นเองนะครับใน YouTube นะครับก็จะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถเบลอใบหน้าของคุณได้นะครับหรือสิ่งของอะไรก็ได้นะครับผ่านเครื่องมือ YouTube เลยนะครับบางเครื่องมือตัดต่ออาจจะไม่มีนะครับหรือต้องซื้อเพิ่มแล้วเนี่ยไม่อยากเสียเงินเสียตังก็สามารถมาที่ YouTube ได้นะครับ YouTube เขามีแจกฟรีให้เลย เดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับที่ผมทำเป็นตัวอย่างเอาไว้แล้วเพื่อเบลอ วิธีการเบลอวิดีโอนะครับเข้าถึงเครื่องมือเบลอวิดีโอนั่นเองนะครับก็ให้มาที่หลังบ้านครับแล้วกดมาที่คอนเทนต์นะครับก็เลือกวิดีโอที่ต้องการจะเบลอครับจากนั้นนะครับมันก็จะมีแท็บข้างๆนะครับนะครับไปที่ editor ครับก็คือตามชื่อครับเป็นเครื่องมือตัดต่อนะไอเครื่องมือตัดต่อนี้มันจะตัดต่อได้บางอย่างนะครับอย่างเช่นใส่เพลงเอ่ยนะครับแล้วก็เบลออะไรพวกนี้นะครับที่เราจะสอนแล้วก็ใส่ end screen แล้วมี trim นะครับคือการตัดออกอะไรพวกนี้ split ได้นะครับก็เกือบครอบคลุมอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเบลอกันเลยนะครับนะให้เลือกช่วงที่ต้องการจะเบลอครับอย่างเช่นผมต้องการเบลอ3ภาพนี้ซึ่งนะครับแตงโมแอปเปิลแล้วก็ชิป CPU นะครับผมต้องการเบลอให้ท่านผู้ชมกดบวกไอ้ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าเบลอนะครับที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ยนะรูปจุดๆๆนะครับแล้วกดบวกไปปุ๊บนะครับมันจะมี2ตัวนะครับคือ face blur กับ custom blur นะครับ face คืออะไรตามชื่อครับหน้าเบลอหน้านะครับ custom blur ก็คือการเบลอสิ่งของอื่นๆนะครับไม่จะเป็น blur หน้าก็ได้นะหรือจะเป็นการเบลอสิ่งของอื่นก็ได้นะกด custom blur ไปเพราะว่าเราเบลอสิ่งของนี่นะขีดตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ก็คือบริเวณนะครับที่จะเบลอนั่นเองนะครับอย่างเช่นสีน้ำเงินลากยาวตรงนี้เลยนะครับบริเวณที่จะเบลอก็จะหยุดแค่ประมาณ26 วิประมาณนี้ส่วนไอ้เทาๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่ต้องสนใจมันนะครับให้เราเห็นไหมนะ ให้เราเอาเมาส์วางไว้ตรงนี้ครับมันก็จะมีลูกศรแบบนี้นะครับก็ซึ่งมันเป็นการ ลากนะครับสามารถลากได้ปุ๊บนะครับมันสามารถกำหนดบริเวณได้ว่าเราจะเบลอแถวๆไหน start blur หรือว่าเริ่มการเบลอแถวๆไหนนั่นเองนะครับทั้งหัวทั้งปลายนะครับก็จะมีลูกศรแบบนี้เหมือนกันก็สามารถลากเข้ามาได้นั่นเองนะครับจากนั้นก็ให้กดที่ตรงกลางการเบลอตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับไปช่วงตรงกลางตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีการเบลอแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะลากปรับขนาดอันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับผมจะเบลอแตงโมลูกนี้นะครับก็สามารถปรับได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเซฟไปเลยนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่า default หรือค่าปกติหรือค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยนะก็จะเป็นการเบลอเป็น track object นะครับก็คือนะครับเวลาสมมุตินะมีรถวิ่งผ่านมาวิวนะครับจะเร็วหรือจะช้าอะไรก็ตามเนี่ยนะเราลากตอนที่รถวิ่งเริ่มวิ่งผ่านมาเลยนะครับแล้วเอาเบลอนะครับไปวางบริเวณตรงนั้นนะครับแล้วรถก็วิ่ง มันก็ไอตัวเบลอตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งตามรถนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการ track object นะครับพูดง่ายๆก็คือนะครับถ้า object ขยับไปไหนไอเบลอไอตัวเบลอเนี่ยก็จะขยับไปตามไปอันนั้นนะครับ มี 2 การตั้งค่าคือ track object กับ fix blur position นะครับ โอเคนะครับ กด fix position ปุ๊บนะครับ ก็คือมันจะอยู่กับที่ของมันเลยนะครับ ไม่ไปไหนนะครับนะครับ fix blur position นะครับ ก็คือเบลออยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่ขยับไปไหนเลยนะครับนะครับรถวิ่งไปไหนหรือว่าสิ่งของจะขยับไปไหนก็จะอยู่ที่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ blur shape ครับ อันนี้ข้างบนนะ ก็จะมี 2 ตัวครับ ก็คือ rectangle กับ oval นะครับ rectangle ตามชื่อครับก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรก็ตามเนี่ยนะก็เป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะ ส่วน oval นะครับก็เป็นวงกลมนะแบบนี้นะครับนะครับ ซึ่งก็เหมาะแก่การพวกเบลอสิ่งของที่ไม่ตามพึงประสงค์นะโอเค การเบลอมีแค่นี้ครับเครื่องมือนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาแค่นี้ เราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่า นะเราก็ลากเอานะครับ ถ้ามันไม่เป็นจริงๆก็มาตั้งนี้ ส่วนการลบเบลอก็ลบตรงนี้ได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาเบลอ Apple อีกลูกนะครับ ก็ให้กด add blur ไปตรงนี้นะครับ ก็เป็น custom blur เหมือนกันนะครับมันจะมี 2 วิธีนะครับ ก็คือ blur นะครับเอาใหม่นะ นี่ครับ ก็จะมีเบอร์บวกตรงนี้ครับท่านผู้ชมบวกกับเบอร์ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนะครับ กดตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ให้เลือก face blur กับcustom blur นะครับ ก็จะเหมือนกันเลย โอเค อันนี้ครับผมก็จะมาเบลอ Apple ลูกนี้นะครับนะครับ ซึ่ง Apple ลูกนี้ก็ปรับขนาดตามใจเหมาะสมนะครับ ผมจะเบลอเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป อันนี้จะเบลอก่อนนะครับ ไอ้สีน้ำเงินตรงนี้จะเบลอก่อน และสีเทานี้จะเบลอทีหลังนั่นเอง จะไทม์ไลน์จะต่างกันนะครับ ก็คือเวลาวิดีโอเล่นมาปุ๊บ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 จึ๊บ ไอ้นี่เบลอก่อน อย่างแรก ไอ้นี่เบลอทีหลัง ให้เห็นตัวอย่างชัดนะครับ นี่ดูตัวอย่าง ปุ๊บ นี่เบลอก่อน ปุ๊บ นี่เบลอทีหลังนะครับนะครับ เวลา render ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ครับผมจะปรับเป็น Fix Blur Position เพราะมันไม่ได้ขยับไปไหนนั่นเองนะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรไม่ปรับนะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมนี่แหละเหมาะสมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นอีกทีครับปุ๊บ จึ๊บเบลออันแรกครับแตงโมครับปุ๊บเบลออันที่2นะครับก็จะเป็นลูกแอปเปิลนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการหลักการการเบลอภาพง่ายๆนิดเดียวครับ โอเค ถ้าสมมุตินะครับในวิดีโอนะครับมีผู้ต้องหาหรือว่าเป็นเยาวชนอะไรพวกนี้ไม่ควรเปิดหน้าถูกไหมครับอาจจะมีกรณีแบบนั้นนะครับ หรืออยาก blur หน้าใครสักคนเนี่ยไม่อยากเห็นหน้าหรืออายหน้าตัวเองก็เบลอไปอันนี้ก็ทำได้ครับ โอเคนะครับผมจะมีหน้าคนนี้นะครับตัวอย่างนะครับโดยหน้าคนแรกนะครับก็จะเป็นหน้า portrait ตรงๆเลยหน้าคนที่ 2 ก็จะเป็นหน้าแบบผ่านการแต่งมาแล้วใน Photoshop EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับนานแล้วนะโอเคนะครับให้เหมือนเดิมครับก็กดเพิ่มตรงนี้ครับหรือจะเพิ่มข้างบนก็ได้นะอันนี้นะครับก็เลือกเป็น Face Blur กับ Custom Blur ได้ 2 อย่างเลยนะครับ Custom Blur มันก็จะเบลอแบบให้เราตั้งเองนะครับ Face Blur มันก็จะหาหน้านะครับหาหน้าบุคคลในคลิปนะครับก็ มันจะพยายามหาหน้าของมันนะนะครับ ก็จะเป็น detecting face นะครับ ก็คือกำลังค้นหาหน้าหรือว่าก็คือหาหน้าบุคคลคนนั้นนั่นเองนะครับ จะเป็นใครก็ตามครับ ก็จะหาให้หมดครับนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานิดหนึ่งรอครับจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ time lapse ครับ โอเคนะครับ ก็จะมีให้ select หน้าหรือว่า select face นะครับนะครับ มี 2 คนนั่นเองนะครับ เราใส่มา 2 คนนี้ครับเขาพบมา 2 คนนะครับ ก็คือหน้าพี่แกคนนี้นะครับ กับพี่แกคนนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นพี่แกคนแรกกันนะครับ apply ครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้นะมันเจอหน้าที่ดัดแปลงแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะมีการ blur หน้าคนแรกนะครับ ซึ่งก็ให้เราปรับขนาดอะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าพี่แกก็จะมาโผล่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับนะครับเขาจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นนี่ครับ ก็จะ blur หน้าใครก็ให้รู้นะครับว่าเบลอตรงนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้ใหญ่หรือเล็กเท่าไหร่นะครับนะและตอนเวลาที่คนเดินหรือว่าบุคคลคนนั้นเดินไปนะครับ ไอ้เจ้าตัวหน้าเบลอตรงนี้มันจะเดินตามด้วยนะ มันจะไปตามด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือน Object ที่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ track ตาม Object หรือว่าติดตาม Object หรือว่าเป็นเจ้าตัวอยู่นิ่งๆนะครับ fix position นะครับ ก็คือติดอยู่นิ่งๆเลยนะอันนี้ก็คือจะติดตามตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมนะใครสำหรับใครที่ไม่อยากให้ติดตามก็เลือกไอ้ที่เป็น Object นะครับก็คือ Custom Blur แล้วก็select ที่เป็น Fix Position Blur ได้นะครับ นั่นเองนะ ส่วนคนต่อไปนะครับ อันนี้ก็นะครับผมจะเบลอเป็นตัวปกติแล้วกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับเป็นตัววงกลมนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่ว่า ความสะดวกนะครับจะอยู่ที่ ตัวที่ 2 ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยนะเพราะว่า มันไม่ต้องรอให้คอมพิวเตอร์นะครับ ประมวลผลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนการ blur หน้านะครับ การ blur หน้าโดยตรงเนี่ยที่เราเลือกกดบวกแล้วก็ face blur เนี่ยก็คือเป็นการ blur หน้าแบบโดยตรงนะครับ ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการแบบ blur หน้ากว่า อย่างเช่น คนเดินไปใช่ไหมก็จะติดตามได้แบบเราไม่ต้องมานั่งปรับเองอะไรพวกนี้นะก็สะดวกมากกว่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ การเบลอง่ายๆนะครับ แล้วก็วิธีการเสร็จนะครับ ก็คือ render ออกมานะครับ ก็สามารถกด save ได้นะครับก็ถ้าสมมุติเราทำผิดนะครับ เผลอไปลบไฟล์นี้ อุ้ยทำยังไงนะครับ กด undo ครับตรงนี้นะครับ หรือกด Ctrl Z นะครับใน Windows Command Z ใน Mac ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะหรือกดปุ่ม undo ตรงนี้ก็ได้ redo ตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา save แล้วมาดูผลงานกันครับเขาจะบอกว่าเฮ้ย save ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าวิดีโอเก่านะครับ ก็คือวิดีโอที่ยังไม่เบลอเนี่ยก็ยังโชว์อยู่นะนะครับ ก็กด save ไปครับปุ๊บ โอเค อันนี้ก็จะรอให้ประมวลผลนะครับ ก็สามารถมาเช็คย้อนกลับได้ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ ไม่น่านานมากหรอกนะโอเคนะครับ เราขี้เกียจรอนะครับ ถ้าผลออกมานะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปติดตามรับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลิงก์ออกมานะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครติดตามอยู่ก็สามารถดูได้นะครับ ใต้ description คลิปนี้เลยนะครับสุด exclusive นะครับ ก็สามารถไปติดตามลิงก์กันได้นะครับ ก็จะเป็น unlink นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ใครหลาย ๆ คนอาจจะได้ความรู้นะครับ ติดตัวไปว่ามันเบลอยังไง โอ้โห หาตั้งนานโปรแกรมที่จะเบลอ โอ้ยแพง โอ้ย ซื้อไม่ได้ หาเงินไม่ได้ อะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่หาเงินไม่ได้ ก็คือมีตังจ่ายพวกนี้ก็สามารถใช้เครื่องมือของ YouTube ได้นะครับ ง่ายและฟรีด้วย แค่มีคอมนะครับ คอมมันจะง่ายกว่า โทรศัพท์ก็ตัดได้แหละ แต่คอมมันจะง่ายกว่านะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาด้วย ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe airwavy ด้วยนะครับ